ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ออสเตรเลีย อี พี ที่สิบ แล้ววันนี้ตื่นเต้นมากเลย เขาเพิ่งบอกว่าเราจะไปสวนสนุกก่อนแล้วเราจะไปสวนสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นมาทำ breakfast กัน เราทำเป็นแบบใส่เนยใส่ไข่แล้วก็ขนมปังโปะด้านบน แล้วก็อีกอย่างนี้แล้วมันก็ปึ๊บกลายเป็นแซนด์วิชไข่นะคะ เพราะฉะนั้นเรามารอดูกันว่ามันจะอร่อยไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ของเราอันนี้ไข่ดาวก็ไข่แซนด์วิชที่เราทำเมื่อกี้เลย แล้วก็มีสตรอเบอรี่นูเทลล่า มีไอ้นี่ด้วย คอนเฟกใช่ แต่ วันนี้เป็นวันเกิดเฮีย เย้ Happy birthday to you Happy birthday to you เพราะฉะนั้นเราจะไปเที่ยวกัน เย้ มาม่ามาแล้ว ก็มีไข่ออนเซนอยู่ด้านข้าง อุ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไข่ดาว น่ากินจริงๆ ทุกคนอย่าลืมนะคะ สแปมคอมเมนต์ Happy Birthday เฮีย ปีนี้อายุสิบแปดแล้วเร็วมากเลยงั้นเราไปกินกันเถอะ ว้าว อันนี้เป็นบูดักคาโบนาร่านะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไป เอ่อเอารถมานะคะ แล้วก็น่าจะนั่งแทมไป รถแล้วนะคะกำลังจะขับรถไปรับน้อง โอ้ เกือบ ไปก่อนเลยค่ะ โอ้ ไปกันเถอะ เย่มาถึงแล้วนะคะลูนาพาร์คแต่ไม่น่าจะได้เล่นนะทุกคน เย่นี่จุดเช็คอิน โอ้คิวยาวมากทุกคน เราต้องขับรถไปเพนกวินอีกนะคะ แต่นี่ก็เป็นจุดเช็คอินแวะมาซื้อไอติมที่แมคโดนัลล์นะคะ ตรงนั้นคนเยอะมาก ร้อนมาก
โค น่าจะ Woolworths อันนี้น่าจะของ Woolworths
นี่นะคะ มาซื้อชานมไข่มุก ร้านญี่ปุ่น ทุกคนเจอแล้วสิบหกดอลเห็นเราใช้กันบ่อยมากเลยอ่ะที่ไทยไม่มีขายเลยเธอ สิบเจ็ดด้วยซ้ำจุดเก้าเก้าเฮ้ยเอาไงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ทุกคนข่าวดีแม่ให้ คืออันเนี้ย คือไปดูในเว็บที่แบบฝรั่งเขาแปะมาให้แบบจะไปซื้อ มันบอกไม่ส่งมาที่ไทยใน Shopee ไม่มี ของปลอมยังไม่มีเลย ก็เลยเอาอันนี้ สิบหกจุดเก้าเก้าดอลสามร้อยแปดสิบกว่าบาท ถือว่าโอเคนะ เพราะที่นี่ค่าครองชีพสูง อันนี้เจอไอ้ที่ตะไบเล็บที่เราเจอเมื่อวาน แต่ว่าอันนี้ สี่จุดเก้าเก้า ดอลมีกล่องนึงมันแกะไว้อะก็เลยลองเอามาใช้ดู แต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่าอันที่เราซื้ออยู่แล้ว อันนั้นยี่สิบเอ็ดดอลมันแบบ มันเทียบกันไม่ได้อะนะ ตอนแรกแม่จะให้ซื้อไปด้วยถ้ามันดี แต่ว่าพอลองใช้ดูก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่เอาแล้ว ที่มันแดดอันนี้ ใหญ่มากเลยแต่ดีใจมากเลยอะทุกอย่างลงตัวสุดๆเลย happy ดีใจที่เจออันนี้อ่ะ ไม่นึกว่าจะเจอแล้วอุ้ยตรงนี้มี ที่ตัวใบเล็บอีกอันนี้ไงที่เราซื้อ ทำไมเหลือสิบสี่อ่ะเอาบิดแล้วเอาเก่ง นี่เรามาถึงห้างแล้วนะคะ มีทั้ง Gucci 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 Nike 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 มี Chanel มี Prada ดูดีมากทุกคนมันหรูมากเลยน่ะ ตอนนี้เราต้องไปหาของกินก่อนนะคะ แล้วก็ประมาณสองโมงสี่สิบเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปดูเพนกวินกันต่อเลย yes yes ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมา <laughs> นะคะทุกคน นี่กล่องสามเป็นเซตนี่ กับน้ำสิบห้าดอลเดี๋ยวลองไปชิมกัน ในแบบด้านในมันมีอะโวคาโดด้วยทุกคนน่ากินมากร้านซูชิ เราจะรีบกินรีบช็อปนะคะ ทุกคนดูมุมนี้สิ ดู privacy มาก นี่ลองชิมแล้วนะคะ แม่กินอยู่อร่อยดีนะคะ แล้วก็อะโวคาโดดีน่ากินมาก เดี๋ยวลองกิน ซูชิได้มาอีกแถวหนึ่งพิซซ่ามาเพิ่มนี่
เอามา ฮะ
โอ้โหกล้องฟุ้ง
เอาไหม
ทุกคนเจอ Target ด้วยนะ Target ว้าว ตื่นเต้นจังเลย แต่ว่ามันเป็นขายของใช้อะ
อ๋อ Target เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวไม่รู้มีของกินไหม แต่ด้านบนมี เอช แอนด์ เอ็ม กับ Uniqlo ได้ของแปลกอะทุกคน
Apoach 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 Apoach.
เดี๋ยวไป เราไม่เคยกินนะคะ เป็นกรีกโยเกิร์ตแบบซองๆ แล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่สามดอล ซึบซึบ
เอาปะล่ะไว้ข้างหลังปะ
ได้
โอ้
ต้องเติมมาละ
กลิ่นเหมือนกรีกอ่ะกลิ่นแบบเข้มข้นวู้สีชมพู
แล้วให้ป้าเติมขวดนี้ให้ด้วยดิ
ม่วงม่วงทุกคนดูนะ โอ้อุ้ยมีความเป็นกรีกมาก อุ้ย
โตเหรอครับนี่ ปินโต
No artificial flavors
ว้าว
แปลว่านี้เป็นกลิ่นของจริงนะคะ
วันที่สามสิบเอ็ด วันนี้เราเที่ยวต่อ
อืม ก็ เหมือนกรีก ก็อร่อยดีนะ แต่ว่า
จริงๆอาจจะไม่ต้องดูของพี่นะ
ก็มันแบบเป็นมีประโยชน์นะเนาะ ไม่ใช่ใช้ของปลอม
อืม
กรีกด้วยไง กรีกมันจะออกเปรี้ยวๆ แล้วมันก็จะ healthy กว่า ใช้ได้ทุกคนใช้ได้
ก่อน
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ Phillip Island เพื่อไปดูเพนกวินสุดน่ารักเดินพาเหรดกัน เราต้องไปให้ถึงก่อนห้าโมงครึ่ง เรามารอดูเพนกวินเดินต้วมเตี้ยมกันเถอะ ถึงแล้วทุกคน ไปดูเพนกวินกัน เดี๋ยวมันจะเดินมาตอนพระอาทิตย์ตกนะคะ เราต้องนั่งรอนะคะ เราไปจับจองที่นั่งข้างหน้ากันเถอะ เย้ เนาะรออีกทีสิ
อีกที่
เร็ว
เย
สามทีด้วย
้
yes ดูสิทุกคน ใช่ ตรงนี้แล้วก็ข้างในแบบมีคนเยอะมากเลยต่อแถว yes ไปดู penguin parade กันนะป้าเย้จุมาจงเกิดอะไรเกิดอะไรเราเข้ามาข้างในนะคะ เมื่อกี้อยู่ข้างนอก นี่ เดินมาข้างใน ข้างในแบบอาหารแบบว่ากินหอมมากเลย ไม่รู้จะซื้อเลยไหมเดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ น่ารักอ่ะ เป็นเพนกวินใส่เสื้อถักทุกคนเราเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้สแกนตั๋วข้างหลังนะคะ ว้าว วิวตรงนี้น่าจะดีนะคะเพราะฉะนั้นเราไปรอดูกันเลย ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเพนกวินจะซัดมาตามน้ำตอนพระอาทิตย์ตก ไปหาของกินเสร็จแล้วก็กลับบ้าน ตอนนี้เราย้ายมานั่งตรงทรายนะคะ เขาบอกว่า recommend ให้ลงมานั่งเพราะว่ามันจะใกล้กับเพนกวินมาก แล้วก็แม่กับป๊าเลยนั่งข้างบนนะคะ เพราะว่าเมื่อย แล้วก็ไม่อยากเลอะทรายแล้วเลยอเดปเอาถุงมานั่งแล้วก็ <laughs> แมป เย้ แต่ว่าเขาบอกว่าตอนพระอาทิตย์ตกอ่ะ เขาจะไม่ให้ถ่ายเลย เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายไหมนะ อุ๊ย เห็น seagull มาแล้ว น่ารักมาก ตัวเล็กมาก ตัวเท่าเมื่อวาน ดูลุม
รูปสุดท้ายแล้วให้แม่ได้รูปก่อนได้ไหม
มาแล้วทุกคนมาแล้วแต่อ้าวมาแล้วหนึ่งตัวเนาะโอ้ยทุกคนเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ มีมาตัวเดียว พื้นมันแบบเหมือนกระจกเลยเนาะสะท้อนแสงแบบสะท้อนเงา ทุกคนนี่ไงเพนกวินว่ายน้ำอยู่ ไม่ว่ายอ่ะ <laughs> ทุกคนเรามีของพิเศษ <laughs> เป็นซอสใหม่ครับ Nether Flame Sauce เดี๋ยวเรามาชิมกันไปตรงนะทุกคน นี่ กินเหมือนซอสพริกธรรมดาต้องลองนะคะ ดูว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนกันเชียว อร่อยเหรอ อุ้ยอร่อย เผ็ดมากเลยทุกคน อร่อย อร่อย อืม เฮ้ยเลิศมาก วิซอส Nether ประมาณสิบสองบาทใช่ไหม แฮมเบอร์เกอร์สองดอลลาร์ของเราฮะ ชีสเบอร์เกอร์เป็นไฟ
น่ะ
นี่ของแม่เป็นปลาแล้วเหรอ
อืม
นั่นสิ
ปลาหรือไก่กันแน่
ได้เลย
รูปร่างเหมือนไก่ ไก่เหรอ
อืมน่าไก่มาก แต่ก็อร่อย
ไม่เป็นไร อืม นี่แหละ เดี๋ยวไปกินกันนะคะเดี๋ยวเจอกัน ถึงโรงแรมแล้ว เย้ Oh my god อันนี้เราเอา อุ้ยลงดีกว่า เดี๋ยว หักเอานะคะทุกคน เดี๋ยวพังนะฮะ เดี๋ยวนี้เราเอาไปคืนนะคะ แล้วเราจะไปเช็ค the pool basement กัน ทุกคนถึง basement แล้วอุ่นมาก น่าเล่นมากเลยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นยิม Oh my god มีแบบปุดๆด้วย ต้องให้ป๊าดูนะป๊าชอบแน่ Oh my god ดูดีมาก เรากำลังอุ่นป๊อปคอร์นอยู่นะคะ ได้ป๊อปคอร์นมาแล้ว กินกัน ออสเตรเลียเป็นไง อืม อร่อย ใช้ได้ แต่ของเมเจอร์อร่อยกว่า <laughs> อยู่ละ ตอนที่สิบของออสเคียรินได้จบลงแล้วนะ พรุ่งนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว แต่ว่าเหมือนเราจะคำนวณผิดนิดนึง เพราะว่าจะมีวันกลับอีกอันนึงนะ เดี๋ยว อาจจะลงคลิปรวมกันไปเลยของวันพรุ่งนี้กับวันนั่งเครื่องบินกลับ หรือว่าเดี๋ยวจะแยกเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ อาจจะเป็นตอนพิเศษ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะใส่รีเทนเนอร์แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใส่แล้วพูดแล้วมันไม่ชัด ก็เดี๋ยวไปนอนแหละห้องนอนอยู่นี่นะคะ คือทุกคนมันเกิดปัญหาขึ้น เราตอนนั้นเราจะถ่ายคลิปใช่ไหม แล้วเราแบบว่า เมมเต็ม ขนาดซื้อ iCloud แล้วนะ แต่ว่าเหมือนมันไปเต็มที่แอปพลิเคชันหรืออะไรสักอย่างของมันนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้มันพยายามลบไปแล้ว แล้วก็จะพยายามถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ก่อนหน้านี้มีตอนถ่ายในสระก็คือใช้เครื่องของพี่ชายถ่ายเหมือนกัน ทุกคนให้กำลังใจเราด้วยนะ แล้วไว้เจอกัน อี พี สุดท้าย